ภาพที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับ คือถ่ายมาจากตัว iPhone สิบสอง นะครับ เพียงแค่การจัดไฟนิดหน่อย แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็สามารถได้ภาพเจ๋งๆแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ยังอยู่ในคอนเทนต์ของการถ่ายภาพ product กันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาถ่ายภาพ product ที่เป็นแบบเครื่องสำอางกันนะครับ จุดประสงค์หลักๆของเราในวันนี้นะครับ ก็คือใช้ตัวกล้องสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยครับ ถ่ายภาพ product ออกมาให้สวยงามเหมือนมือโปรนะครับ แต่ว่าวันนี้แถมขึ้นมานิดนึง ผมจะเอาตัว Sony เอ เจ็ด อาร์ สอง ผมเนี่ยมาถ่ายควบคู่กับตัวสมาร์ทโฟน ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดแสงดีแสงเจ๋งนะครับสมาร์ทโฟนก็ถ่ายพอๆกับตัวกล้องใหญ่ได้เลยนะครับ ส่วน background ในวันนี้นะครับก็จะตั้งเหมือนเดิมเลย ก็คือตั้งเป็นฉาก แต่ว่าวันนี้จะไม่เน้นแนว slope แบบนี้ คือผมจะเอากระดาษสองแผ่นเนี่ยมาวางไว้เป็นพื้นกับ back หลังนะครับ แยกกันต่างหาก คราวนี้เราอยากได้แสงที่มันตัดตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม layer เข้าไปนะครับ ให้กับตัวฉากของเรา เพราะฉะนั้นผมจะใช้กระดาษสีสองแผ่น กระดาษสีอันนี้ซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนครับ แผ่นละเจ็ดบาท มีหลากหลายสีมากเลย เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาถ่ายพวกเครื่องสำอางให้สวยดูดีกันนะครับ ไปไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ไฟที่เราจะจัดกันในวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็น Nanlite Forza หกสิบ บี นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเหมือนกับเลนส์โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นของ Nanlite เหมือนกันนะครับ เป็น พี เจ เอฟ แซด หกสิบ ใช้สำหรับตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ โดยเฉพาะเลยนะครับ มันสามารถที่จะใส่ไอแผ่นตรงนี้ไปได้นะครับ ที่มันเป็นรูปต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วเวลาฉายออกไปที่ตัวฉากของเราเนี่ยมันจะเป็นฉากแบบนี้ครับ นี่ครับ ฉากที่เราได้เห็นไหมว่ามันจะเป็นรูปมูลี่นะครับ เราก็ปรับให้มันตรง ใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ ผมปิดไฟหลักก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะให้มันเป็นลายแบบนี้ครับ เหมือนแสงที่มาจากมูลี่หน้าต่างนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ผมก็จะวางตัว product ของเราไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าผมอยากได้เงาตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดเราตั้งห่างเกินไปเนี่ย มันจะไม่เห็นเงาตัวนี้นะครับ ผมอยากได้เงาตัวนี้อยู่ตรงฉากหลังด้วยครับ ผมก็จะเอาวางไว้ตรงนี้เลย แค่นี้เลย แล้วเราก็หยิบกล้องของเราครับ ขึ้นมาถ่าย เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพที่ได้กันนะครับ ประมาณนี้นะครับ จับโฟกัส ล็อกแสงให้ดีครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็กดถ่าย หรือว่าเราจะเปิดเป็นสีส้มแบบนี้เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเราต้องการแบบสีส้มนะครับ แบบนี้เราก็ปรับค่าเคลวินของตัวไฟได้เลย แล้วเราก็มาถ่ายกันใหม่ ถ้าเกิดดูขวดมันไม่อลังการ เราก็คว่ำตัวกล้องลงแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือรูปภาพที่เราได้มารูปแรกนะครับ ยังไม่ได้แต่งเติมสีสันอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเพิ่มเติมนิดนึง แก้ไขนะครับ แล้วก็ ปรับได้เลย หรือว่าจะใส่ฟิลเตอร์ก็ได้ แค่นี้สีส้มๆหน่อยนะครับ ผมพอใจแล้ว ผมอยากได้แค่นี้แหละ ลักษณะของภาพถ่ายในวันนี้ผมอยากได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือจากสมาร์ทโฟน แล้วคราวนี้เราจะใช้ตัวกล้องใหญ่ของเรานะครับ มาถ่ายกันบ้างนะ ว่ารูปภาพที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง อ่าและนี่ก็คือรูปภาพนะครับที่ได้มาจากตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด อาร์ สอง เมื่อเทียบกับตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องของรายละเอียดเนี่ยตัวกล้องใหญ่นะครับอาจจะดีกว่าแหละ แต่ถ้าเกิดเราโพสต์ลงโซเชียลอย่างเดียวนะครับ แค่ตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ถ่ายออกมาได้เจ๋งแบบนี้แล้วครับ ในชุดนะครับเขาก็จะมีพวกรูปต่างๆมาให้ด้วยนี่รูปแบบนี้นะ เราจะมาลองเปลี่ยนดูกันนะครับ ว่าพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะได้แบบไหนนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนมาเลยจากมูลี่เมื่อกี้นะ ปึ๊บนี่แค่นี้ก็กลายเป็นรูปกิ่งไม้แล้วนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ มาเดี๋ยวเราลองถ่ายรูปกิ่งไม้ดูกันนะครับ ประมาณนี้ เชเรียบร้อยแบบนี้ครับ แก้ไขใส่ฟิลเตอร์นิดนึงครับปึ๊บเรียบร้อยเราก็ได้รูปภาพเครื่องสำอางของเราที่ค่อนข้างโดดเด่นและแปลกใหม่นะครับ และถ้าเกิดใครไม่ชอบลายแบบนี้นะ เราสามารถที่จะเอาตัวนี้ออกได้ เอาไอ้ตัวนี้ออกมาเลย บีบลำแสงให้เหลือแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาตัว product ของเราวาง แล้วเราก็ถ่ายได้เลยครับ ไอ้ตัวนี้สนุกมากเลยนะครับ มันสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะ รูปภาพที่เราได้ออกมานะ เรียบร้อยครับ อันนี้คือรูปภาพที่ได้ออกมา มาเดี๋ยวเราจะถ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเซตนี้ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการจัดไฟแบบนี้นะครับ เพิ่มตัวอุปกรณ์เสริมขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายรูปออกมาได้แบบหลากหลายแนว แล้วก็ดูเป็นมือโปรมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานรูปภาพต่างๆนะครับ ของตัวเครื่องสำอางของเราเนี่ยให้ดูเหมือนมืออาชีพมากขึ้นนะครับ ด้วยอุปกรณ์เสริมที่ผมเอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายออกมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟน หรือว่าตัวกล้องใหญ่ก็ตามนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการถ่ายภาพแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ